อ่ะมาถึงช่วงต่อไปนะคะ หลังจากที่เราได้ได้ดูได้รู้แง่มุมของสารอาหารของทุกอย่างที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่นี้แล้วเนี่ย หลายคนอาจจะเริ่มตั้งคำถามว่าเฮ้ยแต่ว่าแบบแบรนด์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไหนๆที่เราเคยได้ยิน พวกที่เราเคยเห็นตามโฆษณาเขาก็บอกว่าเขามีนะ antioxidant ก็มีวิตามินเขาก็มีคำถามเลยเกิดขึ้นมาว่าแล้วทำไมถึงต้องเป็นแบรนด์ยูซาน่า
งั้นเรามาคุยกับบุคลากรทางการแพทย์ท่านนี้เลยนะคะ ท่านเนี่ยมีประสบการณ์ในการดูแลรักษาคนไข้มาถึง ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ แล้วก็อดีตเคยเป็นผอ.ทั้งโรงพยาบาลรัฐบาล แล้วก็โรงพยาบาลเอกชนค่ะ คุณหมอสุเมธ มหาดนะคะ
สวัสดีครับทุกท่านครับ
ค่ะ
อย่างอย่างที่พิธีกรถามมานะว่าเอ๊ะแบรนด์อาหารเสริมมันเยอะมากเลย ถ้าพูดในฐานะแพทย์ซึ่งดูแลคนไข้เนี่ย สิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญมากๆเลยคือข้อมูลที่มันเป็นวิทยาศาสตร์ไม่ใช่คำกล่าวอ้าง ฉะนั้นโดยหลักแล้วเนี่ยอยากจะให้ทุกท่านเวลาเราจะเอา อะไรเข้าปากเองเนี่ยคำนึงถึงหลักง่ายๆครับสามอย่าง อันแรกก็คือมันประสิทธิภาพดีหรือเปล่า มันดูดซึมดีไหมไปออกฤทธิ์ครบไหมคุ้มค่าเงินที่เราจะซื้อหรือเปล่าอันที่สองก็คือเรื่องของมันปนเปื้อนหรือเปล่าเพราะยาเนี่ยปนเปื้อนไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าระหว่างผลในด้านการรักษา อาหารเสริมก็เช่นกันนะครับระวังผลเพื่อจะได้สุขภาพที่ดีทางด้านบวกมันไม่ควรจะมีการตกค้างหรือการปนเปื้อนประเด็นสุดท้ายก็คือความปลอดภัยระยะยาวต่อการใช้ไม่ใช่ว่ามันดีมากเอ๊ะแต่เสี่ยงตับไตพังผมว่าอย่าใช้ดีกว่า หลักง่ายๆก็คือสามปประสิทธิภาพสูงหรือไม่ปนเปื้อนหรือเปล่าแล้วก็ที่สำคัญคือปลอดภัยตกค้างกับตับกับไตหรือเปล่างั้นมาดูข้อมูลในส่วนของยูซาน่าครับ ยูซาน่าเองเนี่ย ได้รับรางวัลนะครับ Biotechnology Award นะครับเป็นรางวัลซึ่ง สองปีซ้อนเลยนะครับในแง่ของในส่วนของแพทย์และเภสัชกรรมให้รางวัลการันตีว่าเป็นโรงงานผลิตอาหารเสริมที่ดีที่สุดในโลกในของยูซาน่าเองครับ มีทีมนักวิทยาศาสตร์ที่เชี่ยวชาญวิจัยค้นคว้าโดยใช้ มาตรฐานยาเป็น pharmaceutical grade โดยหลักทั่วไปของอาหารเสริมนะฮะ มักจะผลิตโดยเกรด อาหารธรรมดาเขาเรียก food grade แต่ถ้าเกิดว่าเป็นมาตรฐานชั้นสูงขึ้นไปอีกเขาเรียกเป็น pharmaceutical grade ก็คือเกรดยาดังนั้นเนี่ยยูซาน่าจึงถูก บรรจุเข้าไปในตำราอ้างอิงการแจกยาทางการแพทย์ที่เรียกว่า พี ดี อาร์ คราวนี้ พูดในฐานะที่เป็นคุณพ่อดูแลลูกสี่คน พูดในฐานะน้องที่ต้องดูแล พี่ๆญาติๆทั้งหลาย การที่เราจะเอาอะไรเข้าปากเองเนี่ยอย่างที่บอกครับมันสำคัญมากเลยเราย่อมไม่เอาลูกเรามาเสี่ยง ผมเป็นคนหนึ่งที่พิถีพิถันด้านนี้มากนั้นพอได้ดูข้อมูลของยูซาน่าประมาณนี้ก็เลยตัดสินใจฮะทั้งตัวเองภรรยาและก็ลูกแล้วก็พี่ๆได้รับการทานยูซาน่าแล้วก็ดูแลสภาพอย่างต่อเนื่องเห็นความแตกต่างของลูกมากๆเลยครับว่าเขาไปโรงเรียนเนี่ยเขาร่างกายแข็งแรงมากเลยครับ
โอ้อยากจะให้พี่สุเมธแชร์ อีกสักนิดหนึ่งได้ไหมคะกับผลที่เราได้เห็นจากจากการที่ลูกๆหรืออย่างที่พี่สุเมธบอกเมื่อกี้ว่าเขาได้แชร์ใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อย่างลูกเองในเวลาไปโรงเรียนเองฮะเด็กเล็กๆคนเนี่ยลูกเรียนอินเตอร์นะครับ
ค่ะ
เอ่อเขาทาน Usana มาพร้อมผมประมาณสัก สิบสาม ตุลาเนี่ยครบห้าปี
อืม
ทานทุกวันต่อเนื่อง
ค่ะ
เด็กคนอื่นๆเนี่ยก็มักจะเป็นหวัดช่วงปิดเทอมฮะก็มักจะเป็นหวัดเปิดเทอมใหม่ๆหรือใกล้สอบ แต่ลูกเราเองเนี่ยสบายเลยครับ แทบไม่มีน้ำมูกไม่เป็นหวัดเลยครับ แล้วเขาเล่นกีฬาได้ดีคือเขาเอ่อเหมือนที่น้องหงเล่าให้ฟังว่าเขาจะไม่ค่อยเหนื่อยเวลาเขาเรียนแล้วก็มาเล่นกีฬาต่อครับ
อืม ค่ะ อ่ะย้อนขอย้อนกลับมาที่ที่พี่สุเมธเล่าเมื่อกี้นี้เนี่ยบอกว่าเรามีอ่าหลายสำนักการันตี
ครับ
ทีนี้มันมีรางวัลอันไหนหรือว่ามี third party อันไหนที่คิดว่าน่าภาคภูมิใจที่การันตีว่า Usana คือหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดในโลกที่พี่สุที่พี่สุเมธอยากแชร์ไหมคะ
อันนี้สำคัญมากครับ เราจะอวยตัวเองก็คงไม่ใช่ เราจะบอกว่าเราดีก็คงไม่ดี
ค่ะ
มันจะต้องมีองค์กรกลางที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลทั่วโลกให้การันตี คราวนี้มาดูข้อมูล Usana ครับ Usana เองเป็นแบรนด์ที่ได้รับรางวัลการันตีโดยองค์กรกลางเยอะมากๆ ยกตัวอย่างเช่น consumer lab dot com อย.นี่ผ่านอยู่แล้วครับ ทั้งอย.ไทย อย.อเมริกานะฮะ อย.คืออาหารและยา
ค่ะ
แล้วก็เป็นแบรนด์ซึ่งได้รับการบอกต่อถูกจัดอันดับนะฮะโดย consumer lab dot com หก ปีต่อเนื่องครับ โดยผู้บริโภคครับ ได้อันดับหนึ่งของโลกมา หก ปีต่อเนื่อง มันหมายถึงว่าเป็นแบรนด์ แนะนำโดยตรงแล้วก็บอกต่อจากผู้บริโภคที่มีความประทับใจ แล้วก็โรงงานของ Usana เองเนี่ยมี ได้รับการการันตีเลยนะครับว่าเป็นที่สุดของรัฐยูทาห์ยูทาห์นี่เป็นเมืองเป็นรัฐที่ประกอบไปด้วยบริษัทที่ผลิตอาหารเสริมเยอะมาก Usana เป็นบริษัทที่ได้รับการจัดอันดับเรตติ้งเป็นอันดับหนึ่งของรัฐยูทาห์ แล้วก็สมาคมนักกีฬา นะ สี่พัน กว่าชีวิตเลือกใช้ Usana เพื่อสร้างสมรรถนะ นะครับ Usana เนี่ยประกันการจ่ายหนึ่งล้านเหรียญ หากว่าทานแล้วไม่ผ่านการตรวจสารกระตุ้นหรือยาโดปเพราะเนี่ย Usana ได้รับการ approve หรือได้รับความไว้วางใจทั้งองค์กรแพทย์และองค์กรนักกีฬาระดับโลกนักกีฬาโอลิมปิก สองรางวัลสุดท้ายเลยฮะที่อยากจะแบ่งปันเล่าให้ฟังคือว่า NutriSearch NutriSearch เนี่ยเป็นองค์กรกลางองค์กรมหาชนที่จัดอันดับอาหารเสริมหลากหลายแบรนด์ที่เราเจอในเคาน์เตอร์แบรนด์ในท้องตลาดนะครับ จัดอันดับมายาวนานมากร่วม ยี่สิบ ปี สำคัญก็คือว่ายังไม่เคยมีบริษัทอาหารเสริมใดๆเลยครับฟ้องร้ององค์กร NutriSearch องค์กร NutriSearch เนี่ยเขาใช้หลักแบบนี้ว่าใช้ผู้เชี่ยวชาญ สิบสอง สาขา ซึ่งต้องมีชื่อเสียงอยู่แล้วครับด้านกำหนดสารอาหารและโภชนาการ จะต้องเอ่อมีบทบาทในการเขียนตำราเป็นอาจารย์สอนในมหาลัยหรือคร่ำหวอดในการทำงานด้านนี้ทั้งสิบสองท่านเป็นกรรมการกลางแล้วก็ใช้เกณฑ์ร่วมกันสิบหกข้อง่ายๆก็คือแบ่งเป็นสามหมวดอันที่หนึ่งเนี่ยอาหารเสริมกินเข้าไปมันครบถ้วนหรือเปล่าหรือขาดบางอย่างเกินบางอย่างไหมอันที่สองหมวดที่สองคือการดูแลร่างกายครบระบบตั้งแต่หัวจรดเท้าร่างกายเรามีสิบเอ็ดระบบตั้งแต่สมองยันปลายเล็บอะครับจะต้องดูแลเขาครบไหมประสิทธิภาพดีไหมสุดท้ายคือตกค้างเปล่าปลอดภัยในระยะยาวต่อการใช้หรือไม่ จากการจัดอันดับครั้งนี้ครับ Usana ได้เกรดอันดับหนึ่ง Platinum Plus มาตลอดต่อเนื่องยาวนานมากๆแล้วก็ที่สำคัญสุดท้ายก็คือว่า รางวัลที่ที่ผมคิดว่าหลายๆท่านจะต้องตระหนักนะฮะว่าอาหารเสริมเวลาเราอ่านข้างขวดมักจะระบุว่าใช้ไม่ดีคืนเงินใช่ป่ะครับ
ค่ะ
เออมันมันผมเรียกว่ามันเป็นมาตรฐาน อารมณ์มากกว่าเป็นมาตรฐานความพึงพอใจ
อ่า
สำหรับความเห็นในฐานะแพทย์ไม่พอ เพราะว่ามันเป็นการเหมือนกับว่าโอเคถ้าใช้ไม่ดีก็เอาคืนเงินก็คืนเงินให้แต่ร่างกายเราอะเรารับเข้าไปเองเราไม่ใช่หนูทดลองทุกท่านเราจะต้องมีมาตรฐานการันตีไปมากกว่านั้นว่ามันดีจริงมัน safe จริง Usana มี potency การันตีให้ผู้บริโภคครับคำว่า potency การันตีหมายความว่าข้างขวดอะครับ label ไว้ว่าอะไรบรรจุปริมาณเท่าไหร่ ข้างในจะต้องเป็นไปตามที่ระบุตามนั้นจริงๆไม่มีการแอบเติมเกินไปใส่น้อยเกินไปเพื่อทำการตลาดนี่สิ่งที่ผมชอบมากใน Usana ครับ ประเด็นนี้สำคัญมากเลยครับผมว่าจริงๆทุกวันนี้หลายบริษัทอาหารเสริมอะครับเราก็ จะเห็นว่ามุ่งเน้นมาในเรื่องของการโฆษณาในเรื่องของสุขภาพป้องกันมะเร็งความสวยงามโรค เอ็น ซี ดี เบาหวานความดันไขมันแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องตระหนักคือ สิ่งที่เรากำลังพูดกำลังบอกต่อนั้น มันมีหลักฐานอ้างอิงยืนยันว่ายังไง ในตัวแก่นแท้เนื้อแท้ของ Usana ซึ่งเป็นจิตวิญญาณหลักของ Usana เลยครับที่อยากจะเล่าทุกท่านฟังในวันนี้คือว่าตัวท่านผู้ก่อตั้งคือท่านดอกเตอร์ไมรอนเวนส์ครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นนักวิทยาศาสตร์ ที่เชี่ยวชาญด้านเซลล์และด้านภูมิคุ้มกันของมนุษย์เราซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากของชีวิตมนุษย์ท่านได้รางวัลอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ วิสัยทัศน์ครับ ปรารถนาอยากจะให้คนปราศจากความเจ็บปวดและทุกข์ทรมานวิสัยทัศน์ของ Usana คือว่าครอบครัว Usana จะเป็นครอบครัวที่สุขภาพดีที่สุดในโลก ที่ช่วงชีวิตที่ผ่านมาในฐานะแพทย์ผมยังไม่เห็นบริษัทอาหารเสริมอะไรที่ที่จะมีวิสัยทัศน์เพื่อช่วยเหลือและก็แบ่งปันสุขภาพที่ดีให้ผู้คนส่วนใหญ่ก็ล้วนจะต่อตั้งด้วยนักธุรกิจหรือก็มาทำการตลาดการค้านะครับฉะนั้นจิตวิญญาณที่สำคัญของ Usana คือเรื่องการช่วยเหลือและแบ่งปันนี้ แล้วก็ที่สำคัญครับทุกท่านวันนี้เราทำ Usana เราไม่ได้หวังแค่จะหาเงินเข้ากระเป๋า Usana พาพวกเราไปครับ คืนสู่สังคม แบ่งปันสู่สังคม วันนี้ Usana ก่อตั้งมูลนิธิ Usana True Health Foundation ในการช่วยเหลือและแบ่งปันในการที่เราจะหยิบยื่นโอกาส ให้คนที่ตกทุกข์ได้ยากยากไร้ โดยเฉพาะเด็ก Usana ทำงานการกุศลนี้ครับ บริจาคผ่านมูลนิธิ Usana True Health Foundation ให้การช่วยเหลือนะครับ จัดหาอาหารเลี้ยงเด็กที่ยากไร้ทั่วโลกมา ยี่สิบหก ประเทศตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง สี่สิบ ล้านมื้อครับทุกท่านครับ
ขอเสียงปรบมือให้ True Health Foundation ด้วยนะคะ
ดังนั้นวันนี้วันที่เราเริ่มต้นบอกเล่าแบ่งปัน Usana เราทั้งหลายไม่ได้ใช้วิกฤตของสุขภาพและชีวิตผู้คนมาหาเงินเข้ากระเป๋าเราให้เรารวยขึ้นมีมั่งมีมากขึ้น แต่เรากำลังจะบอกเรื่องราวการแบ่งปันสุขภาพ ให้เพื่อนเราญาติเราคนได้รู้จักได้รับสุขภาพที่ดี ขณะเดียวกันเรายังมีโอกาสได้ช่วยเหลือแบ่งปันคืนสู่สังคม งานที่เราทำบางครั้งมันก็ได้เลี้ยงชีวิตเรานะครับ แต่ว่างานที่เราทำ Usana เพิ่ม มันคือโอกาสที่เราจะได้คืนสู่สังคม ผมมองว่ามันเป็นคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตครับ เป็นคุณค่าที่สำคัญมาก ดังนั้น Usana จึงเป็นไม่ใช่เป็นเพียงขายตรง หรือบริษัท network เอ็ม แอล เอ็ม ทั่วๆไป แต่สินค้า Usana ผมมองว่ามันเป็นสินค้าที่มีจิตวิญญาณในการช่วยเหลือและแบ่งปันครับ
ไม่มีวิธีการปิดที่ดีกว่านี้แล้วขอเสียงปรบมือให้กับแขกรับเชิญของพวกเราทุกๆคนด้วยค่ะ
เราจบ
ข้อมูล
session นี้ตรงนี้นะคะ
ค่ะ ข้อมูลแน่นมากๆนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้คำตอบมากขึ้น ไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงวันนี้เราสองคนเราขอพัก session นี้ก่อน เดี๋ยวเราจะพบมาเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ ในอีก session หนึ่งในอีกเวลาสั้นๆนะคะ
ใน session หนึ่ง
ก็ขอเสียงปรบมือให้กับพวกเราทุกคนบนเวทีอีกครั้งหนึ่งค่ะ